เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องโรงเรียนลูกช้างกันนะคะ แล้วตอนท้ายวิดีโอเราจะมาฝึกอ่านด้วยกัน หลังจากนั้นเราจะทำแบบทดสอบด้วยกัน สิบ ข้อ เก็บคะแนนในบทที่ หกสิบ คะแนนไปเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนั่งตัวตรง หลังตรง มองมาที่จอลูกตั้งใจนะคะ ทบทวนคำศัพท์ก่อนนะลูกนะช่วงแรกนะคะ เด็กๆตั้งใจฟัง
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะได้ไปโรงเรียนของใบโบก ใบบัวกันแล้ว พร้อมกันหรือยังคะ แต่ก่อนที่จะไปฟัง เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ แถว เชือก
ช้างหนึ่งเชือก
กล้วย หมู่บ้าน ควานช้าง วงกลม ทบทวนคำศัพท์แล้ว ก็มาฟังเรื่อง โรงเรียนลูกช้างกันเลยนะคะ
เด็กๆฟังวิดีโอนะคะ
ใบโบก ใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม มาถึงตรงนี้น้องๆลองทายสิว่าใบโบกใบบัวจะทำได้ไหมเอ่ย เอาละค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าใบโบกใบบัวจะทำได้หรือไม่ ฝึก ซ้ำไป ซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อยเป็นรางวัล อ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างแล้ว เรามาอ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างกันนะคะ
อ่าทีนี้นะคะเด็กๆค่ะ นี้เด็กๆเปิดไมค์นะคะ มาถึงช่วงที่เราจะฝึกอ่านตามแล้วนะคะ อ่าเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่วิดีโออ่านจบ
เดียว
เล่นหนังฝึกอ่าน
ประโยคนะคะ
แม่
ตาม
เด็กจะฝึกอ่านตามด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยจ้ะ
ใบโบกใบบัว และลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียน
ใบโบกใบบัว
ใบโบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียน
และลูกช้างหลาย ไปโรงเรียน
ประโยคต่อไป
โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน
โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้านเห็นไหมคะ
โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่
โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่ บ้าน
บ้าน
อืมเยี่ยมมากเลย
ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่
ควานโพของ
โอ้พ่อของ
ผู้ใหญ่
ครูพ่อของ
เป็นครูใหญ่
ผู้ผา
ผาเป็นครูใหญ่
เป็น
หนูหนู
ผู้ผา
หนูหนูหนู
เป็น
ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก
มีตัวสื่ออยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ นี่ไงนี่ไง
ช้างแต่ละเชือก
ช้างแต่ละเชือก
แต่ละ
มี
มี
เชือก
ควาน
การคอยฝึก
มีควานคอยฝึก
เด็กๆอ่านตามด้วยนะจ๊ะ
หนูทำอย่างนั้นสิลูกให้หนูหนู
วันนี้
อ่าน ด้วย
ลูกช้างฝึกจูงหางกัน
วันนี้ลูกช้าง
วันนี้ลูกช้างฝึก
ฝึก หางกัน
นี่ทำไมไม่เห็นตัวหนังสือ
ขอเสียงดังฟังชัดนะลูกนะ อ่านตามประโยคนะคะ
ช้าง จูงใบโบกไปต่อแถว
ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ควานช้าง
ใบ
จูงใบ
โบกไป
ไป
แถว
ต่อ
ใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า
ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า
ใบโบกใช้
ใช้งวงจับหางช้างข้าง
จับหางข้างใช้งวงจับหางช้าง
ควานช้าง จูงใบบัวไปต่อแถว
ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถวเด็กๆอย่าวางควาน
ควานช้างจับใบ
ช้างจูง
บัวไปต่อแถว
แถว
ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก
ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก
ใบ บัวใช้งวง
ใช้ งวงจับ
จับหางใบบัว
ใบโบ
เดินตามกันเป็นวงกลม
ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม
เดิน ตามกันเป็น
วงกลม
ซ้ำมาไม่กี่วัน
ปี
ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน
ซ้ำไปซ้ำมาไม่ กี่วัน
ไม่กี่วัน
และใบบัวทำตามได้
ใบโบกและใบบัวทำตามได้
ซ้ำมาไม่กี่วัน
ใบ
ใบโบกและ
โบก และใบบัวทำได
เมื่อฝึกจบ้ทุกครั้ง
ได้
ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อย เป็นรางวัล อ่านเรื่องโรงเรียนลูก
เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อยเป็น
กินอ้อย
ได้กิน
รางวัล
เมื่อฝึก
อ้อย
ได้กินอ้อย
ลูก ช้าง
ได้กิน
ลูกช้างได้
รางวัลกล้วยได้
อ้อย
อ้อยได้เป็นรางวัล
อ้อย
ก็ไม่กินยังยองนี่
วัน
ดีนะคะเมื่อกี้หลายคนตั้งใจอ่านกับคุณครูเยี่ยมมากเลย
กินอ่างหนัก จะไปก็สอง สองจนหาหก
แต่มีบางคนที่ยังไม่ตั้งใจนะ
หก ส่วนยี่ห้า
ไม่มองที่หน้าจอคุณครูเลยนะคะ
คูณ
เพื่อนๆได้ฝึกอ่านทบทวนไปแล้วนะคะ เราจำเนื้อเรื่องได้
ห้าห้าหนึ่งเป็นยี่ห้ายี่ห้าเท่าไหร่เป็นสองร้อยยี่ห้าสี่เป็น
ก่อนที่จะไปเจอในข้อสอบ
หนึ่งร้อยยี่ห้า
ครูขอสอบถามคุณครูก่อนนะ
เป็นสองร้อย
ในเรื่องนี้
คุณครูค่ะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ในเรื่องนี้นะคะ ใครไปโรงเรียนลูก
โบก
ใบ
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 โบกใบ
ใบบัว
บัว
เยี่ยมมาก ใบโบกและใบบัวไปโรงเรียนนะคะ แล้วโรงเรียนของใบโบกใบบัวเนี่ยอยู่ที่ไหนคะ
ไปหมู่บ้าน
ท้ายหมู่บ้า
บ้าน
น
เยี่ยมมาก โรงเรียนของลูกช้างอยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ แล้วที่โรงเรียนของลูกช้าง มีใครเป็นครูใหญ่
พ่อของ
ค่ะ
ของ
ช้างค่ะ
มีพ่อของครูผา
ควานช้างค่ะ
มีพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่นะคะ แล้วพ่อของภูผาชื่อว่าอะไรลูก
ควานโพ ควาน
พ่อควานโพ
ควานโพ
ค่ะ
นะคะ
ควานโพ
แล้วโรงเรียนลูกช้างเนี่ย
สี่
ลูกช้างไปที่โรงเรียนเนี่ยเพื่อไปทำอะไรคะ
ไปเรียนหนังสือ
ค่ะ
ช้างไปอ่านหนังสือได้ด้วยเหรอลูกช้างทำไมคะ
ไป ไป
เดินตามกันเป็นวงกลมค่ะ
ลงห่างกัน
อ่าเยี่ยมมากไปฝึกเดินตามกันเป็นวงกลม
อ่าเจ็ดแปดห้าสิบหก
แล้วในการเดินของลูกช้างเนี่ยลูกช้างต้องทำยังไงลูก
สี่เป็นสามสิบสอง
เดินเป็นวงกลม
เดินยัง
เดินเป็นวงเดินจูงหาง
ใช่ ไหน
ใช้งวงจับหางคนข้างหน้าค่ะ
กันเป็นวงกลมค่ะ
อ่า
อย่างดัง
ลูกช้างก็จะใช้งวงของตัวเองจับหางช้างที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ
ศูนย์ห้า ห้าเท่าไหร่เป็นหนึ่งร้อย
แล้วเดินตามกันเป็นวงกลมนะคะ
เป็นสี่
แล้วใครล่ะคะเป็นคนช่วย
ห้ายี่สิบเอ็ดกับ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดสองสี่
ฝึก ให้ลูกช้างเดินเป็นวงกลม
ปัด
ควาน
ช้างช้างค่ะ
ช้า ง ค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
หก
ควานช้างนะคะเพราะว่าช้างแต่ละตัวจะมีควานคอยดูแลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เจ็ด ที่ ศูนย์
ควานก็จะทำหน้าที่ฝึกลูกช้างให้ลูกช้างเดินเป็นวงกลม
สิบ ห้าสิบเอ็ด
แล้วลูกช้าง ทำได้ไหมลูก เดินเป็นวงกลมได้ไหม
ได้
สองเจ็ดเก้า
ค่ะ
ค่ะ
ได้เนาะ เพราะว่าลูกช้างฝึกซ้ำไปซ้ำมาฝึกหลายวันซ้ำไปซ้ำมาก็เดิน
สาม สามสี่สิบสอง
กลมได้ แล้ว
สามแปดเป็นห้าสิบ
การที่ลูกช้างฝึกเดินไปเดินมา
สามหนึ่งเป็น
เดินเป็นวงกลมได้แล้วลูกช้างได้
เจ็ดสอง เจ็ด
อะไรเป็นรางวัลนะ
เจ็ด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด
ได้กินอ้อยได้
กล้วยกับอ้อยค่ะ
กล้วยค่ะ
สี่
ทุกครั้งที่ฝึกจบ ลูกช้างก็จะได้กินกล้วยได้กินอ้อยเป็นกำลังใจใช่ไหม
สี่ สี่
อ่าหลังจากทบทวนกันแล้วเด็กๆพร้อมที่จะทำข้อสอบหรือยังคะ
สี่สิบสี่เป็น ถูกหมดทุกข้อ ไม่ใครถูกหมด
พร้อมแล้ว
ใครถูกหมด
แล้วค่ะ
แล้วค่ะ
เก่งมากแสดงว่ายังไม่ลืม
ถ้าใครพร้อมแล้วหยิบสมุดขึ้นมาเตรียมพร้อมเลยค่ะ
ทีนี้มาดูหน้า ดูหน้า
เดี๋ยวครูจะอ่านข้อสอบให้เด็กๆดูนะคะ
ห้า
ในหน้าจออาจจะไม่โชว์ตัวใหญ่นะลูกนะ เด็กๆตั้งใจฟังเสียงคุณครูอ่านนะ ครูขออนุญาตปิดไมค์เพื่อที่จะเสียงมันจะไม่ได้แทรกกับเสียงคุณครูนะลูกนะ
นี่คือไม่
คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟัง เด็กๆตั้งใจนะคะ เวลาตอบเด็กๆเลือกตอบได้แค่หนึ่งข้อนะคะขอไก่ขอไข่คอควายขึ้นอยู่กับที่เด็กๆจะเลือกตอบนะคะ และเด็กๆต้องตอบให้ตรงกับเนื้อเรื่องที่เราเรียนด้วยนะลูกนะ พร้อมแล้วเรามาเจอข้อสอบข้อแรกกันเลยค่ะ นี่ข้อสอบเราอยู่ไหนเอ่ย อ่าอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ พร้อมแล้วเรามาเจอเลย ข้อสอบข้อที่หนึ่งลูกถามว่า โรงเรียนลูกช้างตั้งอยู่ที่ไหน โรงเรียนลูกช้างตั้งอยู่ที่ไหนกอไก่หลังเขา ขอไข่ท้ายหมู่บ้าน คอควายปากทางเข้าหมู่บ้าน อ่าครูขออนุญาตอ่านรอบเดียวนะลูกนะ ฟังแล้วเลือกตอบเลย เยี่ยมมากต่อไปข้อที่สองลูกข้อที่สองถามว่า ผู้ที่คอยฝึกสอนให้ช้างทำกิจกรรมต่างๆเรียกว่าอะไร กอไก่ควานช้าง ขอไข่ครูฝึก คอควายพ่อมด ในเรื่องใครเป็นคนฝึกช้างทำกิจกรรมต่างๆลูก กอไก่ควานช้างขอไข่ครูฝึกคอควายพ่อมด อ่าเลือกตอบเสร็จแล้วไปต่อข้อที่สามลูกข้อที่สามถาม ถามว่าใบโบกใบบัวและลูกช้างเชือกอื่นๆไปที่ไหน ในเรื่องนี้นะคะในบทนี้ลูกช้างไปที่ไหนลูกกอไก่ไร่อ้อยขอไข่ลำธารคอควายโรงเรียน ไปที่ไหนลูกเลือกตอบเลยนะคะเขียนลงไปเลย
เราไม่มีสมุดหนังสือ
ต่อข้อที่สี่ได้เลยนะจ๊ะ อ่าทีนี้มาข้อที่สี่ ข้อที่สี่ถามว่าใครมีหน้าที่ฝึกลูกช้าง ใครมีหน้าที่ฝึกลูกช้างลูกกอไก่ผู้ใหญ่บ้าน ขอไข่ แม่ช้าง คอควายควาน ใครเป็นใครมีหน้าที่ฝึกลูกช้าง อ่าเมื่อกี้เราทบทวนแล้วนะเขียนตัวหนังสือให้มันเต็มบรรทัดลูกนะเขียนตัวสวยๆ ทีนี้ข้อที่ห้าลูกไปต่อข้อที่ห้านะคะควานโคคือใคร ควานโคคือใครนะคะเมื่อกี้เราก็ทบทวนไปแล้วกอไก่เพื่อนของภูผา ขอไข่พ่อของภูผา คอควายพี่ของภูผาควานโคเป็นใครลูกเลือกตอบเลยกอไก่เพื่อนขอไข่พ่อคอควายพี่ อ่าได้คำตอบแล้วนะคะเราไปต่อข้อที่หกกันเลย อ่าข้อที่หกถามว่า ลูกช้างจูงหางกันอย่างไร ลูกช้างจูงหางกันอย่างไรลูกกอไก่ใช้งวงจับ หางช้างข้างหน้า ขอไข่ ใช้งวงจับหูช้างข้างหน้า ขอควายใช้งวงจับขาช้างข้างหน้าอ่าเวลาเดินลูกช้างจับอะไรลูก กอไก่จับหางขอไข่จับหูขอควายจับขา เวลาช้างเดินเป็นวงกลมจับอะไรเดินตามกัน ได้คำตอบแล้วไปต่อข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดถามว่าลูกช้างเดินตามกันเป็นรูปใด ลูกช้างเดินตามกันเป็นรูปใดลูกกอไก่สามเหลี่ยม ขอไข่สี่เหลี่ยม ขอควายวงกลม อ่าเลือกตอบเลยข้อนี้ง่ายมากๆเลย นะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือวงกลมเลือกตอบเลย ไปต่อข้อที่แปดได้เลยนะคะเพราะว่าเด็กๆเลือกตอบแล้วข้อที่แปด ถามว่า เมื่อฝึกจบทุกครั้งลูกช้างจะได้กินอะไร เมื่อฝึกจบทุกครั้งลูกช้างจะได้กินอะไรกอไก่กล้วย ขอไข่อ้อย คอควายทั้งกล้วยและอ้อยเลยนะคะ ลูกช้างได้กินอะไรเมื่อฝึกจบ เด็กๆเลือกตอบเลย ไปต่อข้อที่เก้าข้อสอบเราง่ายเหลือเกินนะคะไปต่อข้อที่เก้าข้อที่เก้าถามว่าใครฝึกจูงหางให้ลูกช้าง ใครฝึกจูงหางให้ลูกช้างนะคะง่ายๆก็คือใครเป็นคนฝึกลูกช้างนั่นเองนะคะกอไก่ควานช้างขอไข่ควานโคคอควายภูผา ในเนื้อเรื่องใครเป็นคนฝึกลูกช้างลูก กอไก่ควานช้างขอไข่ควานโคคอควายภูผา ไปต่อข้อที่สิบกันเลยนะคะทีนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเพราะเหตุใด เมื่อฝึก จบลูกช้างได้กินกล้วย เพราะเหตุใดเมื่อฝึกจบลูกช้างได้กินกล้วยได้กินอ้อยนั่นเองนะคะกอไก่ ลูกช้างหิว ขอไข่ลูกช้างชอบกินคอควายเป็นกำลังใจ อ่า ทำไมทุกครั้งที่ฝึกจบทำไมลูกช้างได้กินกล้วยได้กินอ้อยลูก เพราะว่าลูกช้างหิวกอไก่ขอไข่เพราะลูกช้างชอบคอควายเป็นกำลังใจ โอเค ข้อสอบของเรามีแค่สิบข้อนะคะ แค่นี้เองง่ายไหมคะเด็กๆ
ง่ายค่ะ
อ่าง่ายมากๆเลย
ง่ายค่ะ